บรรยากาศตอนนี้เวลา 6 โมงนะคะ ฝนเทลงมาอย่างหนักเลยนะคะทุกคนค่ะ น้ำท่วมหมดแล้วจ้า ตกอย่างแรงเลยทุกคน ทุกคนดู ตอนนี้นะคะ น้ำเข้าไปครึ่งแข้งแล้วนะคะ ถ้าอยู่ตรงกลางเนาะ ดูนะคะ ทุกบ้านนะคะ ทุกคน ฝนแรงมากนะคะ ไฟใคร ดูน้ำนะคะ น้ำตกแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนดูดิ ตกแรงมาก ดูนะคะ ดูนะคะ 1 ชั่วโมงผ่านไปที่เหลือไว้ให้นะคะ ทุกคน ดูร้านค้านะคะ บ้านยายดาวนะคะ ขึ้นเยอะเลยเนี่ย ปิงนะคะ ปิงน่าจะมา ฮะ โอเค ดูน้ำ ดูน้ำ ฟ้าแลบด้วยนะคะ ทุกคน ดูน้ำ ดูน้ำค่ะ ตกเยอะเลยค่ะทุกคนค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เนี่ยชั่วโมงเดียวนะคะ ตก 6 โมงหยุด 1 ทุ่มนะคะ นี่นะคะ ทุกคนคะ ฝนเริ่มจะหยุดแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าบ้านนะคะ ทุกคนดูดูดู จากที่เคยนั่งใส่บาตรนะคะ เนี่ย <laughs> ดูหน้าบ้านยายดาวนะคะ ท่วม ดูฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นอยู่ ข้างในบ้านก็เต็มเลยนะคะ ทุกคน อีกนิดเดียวนะคะ เข้าถึงข้างในเนาะ ตกแรงมากค่ะ ที่ไหนตกบ้างเนาะวันนี้ มากลางๆ สิพี่ <laughs> เดินมากลางๆ นี่ ลึกขนาดไหน หลังฝนหยุดนะคะ ทุกคนดู <laughs> อ่วมเลย จะยุบไหมเนาะพรุ่งนี้ ระวังปิงก็แล้วกัน ค่ะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ